มันมาเป็นฝูง
ว้าวชอบเลย ชอบเลยอย่างเงี้ย
มันมาเป็นฝูง
นี่สินะฟรีฟาร์ม ได้เคลมา ต่อยเจ็บแล้ววะ
ต่อยก็เจ็บอยู่นะ เจ็บอยู่นะเจ็บเอาเรื่องอยู่นะเพื่อนเจ็บเอาเรื่องอยู่นะ เฮ้ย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 ไอ้บอนมันเปิดประตูได้ว่ะมันเปิดประตูไม่ได้มันเหยียบปุ่ม
เก่งจังวะ หมดแล้ววะ
ไปแล้ว
เฮีย
มีแค่นี้เองเหรอแล้วนี่อะไรเนี่ย ไปทำอะไรได้นี่
หมดแล้วหมดแล้ว ตอนมานี้
เฮ้ยทำน้ำผึ้งได้เพื่อน ฮะ
ตอนมานี้
อะไร
หันหน้าไปทางนู้น
ฮะ เพื่ออะไรเนี่ย
อ่ะเชีย1 ต่อ 100กูเจอมาแล้ว
ไหนไหนแล้วมันนี้ทำไม
แต่นี้มัน120นี่ไงยืนให้ตีชิว
เฮ้ย เฮ้ย
ๆโอ้ยหน้ากูแดง
โอ้โห
หน้าแดง หน้ากูแดง แพ้แมลง
นี่ไง ยาฆ่าแมลง
อืม ยังเลยเป็นลูก
เฮ้ย เรียบร้อย
ตะปะปีตะปะ
เราได้ช่วยเมืองนี้ไว้อีกครั้งไม่ต้องห่วงแล้วประชาชน
ปีตะปะ ยังมีอีกตัวนะพี่
ชาวเมืองทั้งหลาย มังกรถูกปราบลงแล้ว โดยผู้กล้าคนนี้
มันมีอีกตัวนะ
ฮะ มีตัวอีกเหรอ ยิงออกมาได้ไงวะนะ
มันบินแล้วพี่มันขึ้นบินแล้วมันขึ้นบินแล้วมันขึ้นบินแล้ว
โอ้
โอ้ยเจ๊ที่มันออกมาแล้วมันออกมาแล้ว
โอ้ บีบอ้
โอ ย
บีบอ
พัดวีตวา
รีบอเดบอ
อ้าวมันขึ้นมาข้างบนแล้วพี่
อ้าว แล้วมึงขึ้นไงอ่ะ
ไปอยู่ข้างบนแล้วเอาขึ้นไงอ่ะ
เฮ้ยแล้วลาวาลงมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนิกไอ้นิก
เอาแล้วมี
ไม่ดีนะ
เออมันมีซอยแคบอยู่พี่
เออ
โอเค ไปละเจอกันพี่ ไหนมันสีอะไรนะสีเขียวใช่ไหมอุ้ย
มึงไปได้แล้ว
มีอีกตัวหนึ่งมีอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งเสือกมา เกะกะ
อะไร มาทำไม โอ้โห อัด ไม่ได้เลยเนี่ย
โอ้โห
What the แซงว่าพลาด
ทำอะไรเนี่ย เฮ้ย นี่มัน ปืนใหญ่ นิวอาร์มสตรองไซโคเจสอาร์มสตรองนี่หว่า
What the fuck
เล่นของยากเหมือนกันนะเนี่ย
อ๋อหมา เอาไหมอันเดด เดี๋ยวพี่อันเดดเอาไหม
เอาไปทำไมอ่ะมันก็รู้อยู่ว่าจะได้หมา แล้วแม่งของที่จะเอามาบูชาให้หมามัน
เอาเปิด
ไหนไหนวาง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 
เอ้า
อะไรอ่ะ
มาเหรอเอ้ยอันเดดเหรอวางวางวาง
เฮ้ยเอาบูเลชั่นสักเม็ดดิเอามาสุ่มสักเม็ดดิ
อันเดดวางเนี่ย
เดี๋ยว เอาอะไร
ทิ้ง
โอ้พี่ใจเย็นใจเย็น